รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Thaispirit รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับ Thaispirit กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Thai Spirit อีกแล้วนะคะ ทุกวันอังคารตอน 10 โมงครึ่งแบบนี้ คุณผู้ชมคงรู้สึกแปลกตาไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ พิธีกรคนเดิมของเราหายไปนั่นเอง วันนี้พี่ปั้นเขาติดธุระเลยส่งน้องบูมมาแทนค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุตรดิตถ์เมืองแห่งความลับ ว่าแต่เมืองนี้จะมีอะไรลับๆ ให้เราน่าค้นหา และเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของเราในเทปนี้ยังไง เราตามไปค้นหาความลับนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ อุตรดิตถ์หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเมืองผ่านเพื่อไปยังจังหวัดอื่นในภาคเหนือ แต่บูมอยากจะบอกทุกคนว่าที่นี่เป็นเมืองที่ควรมาเที่ยวสักครั้งในชีวิต เพราะว่าเงียบสงบมีสถานที่ท่องเที่ยวครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ วัด พิพิธภัณฑ์ และยิ่งอาหารกับขนมพื้นบ้านของที่นี่คืออร่อยยังไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แถมผู้คนยังน่ารักใจดีมีความเป็นกันเอง ลองเปิดใจแล้วเดินทางไปพร้อมบูมกันค่ะ ความลับแรกที่บูมพาทุกคนมาหาคำตอบก็คือที่นี่ค่ะ อยากรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ บูมไปสืบมาแล้วนะคะ ว่าที่นี่เคยเป็นแหล่งสินแร่เหล็กตามธรรมชาติ โดยเป็นบ่อเหล็กกล้า มีอยู่ด้วยกันหลายบ่อ และปรากฏเตาถลุงเหล็กโบราณนับพันเลยค่ะ แล้วก็ตามจุดต่างๆ ก็จะมีรูปปั้นจำลองให้เราได้ดู เรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่ก็จะได้ศึกษาภูมิปัญญาโบราณของไทยอีกด้วยนะคะ และกิจกรรมพิเศษของที่นี่ก็คือการตกแร่เหล็กน้ำพีคุณผู้ชมสามารถมาตกแร่เหล็กน้ำพีและนำกลับบ้านได้ด้วยนะคะ วันนี้บูมจะโชว์ให้คุณผู้ชมดูการตกแร่เหล็กน้ำพีค่ะ นี่แหละค่ะคือความลับที่ 2 ก็คือรสชาติอาหารประจำจังหวัดนี้ ที่อยู่ข้างหน้าบูมทั้งหมดนี้คืออาหารประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ข้าวพันผักนั่นเองค่ะเขาบอกว่าอร่อยมากๆวันนี้บูมต้องขอลองชิมเองแล้วล่ะค่ะ อร่อยค่ะ และสถานที่สุดท้ายที่บูมพาทุกคนมาก็คือที่นี่ค่ะ ตลาดสดศรีพนมมาศวันนี้เราจะมาตามหาขนมพื้นบ้านของที่นี่กัน ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปถามแม่ค้าและคนที่นี่ดูกันเลยค่ะ ถุงเท่าไหร่คะ เอาอันนี้ค่ะ บูมได้สิ่งที่ต้องการมาหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ชิมแต่บูมเชื่อว่ารสชาติอาหารจะต้องดีมากแน่ๆค่ะ แล้วก็อยากจะบอกนะคะว่าความลับของตลาดแห่งนี้ก็คือผู้คนเขาใจดีมากๆเลยแหละค่ะ บูมไปก่อนนะคะคุณป้า ถึงแม้ตลาดแห่งนี้จะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้ แต่เรายังเหลืออีกหนึ่งความลับที่รายการจะพาทุกคนไปหาคำตอบ นั่นก็คือความลับความสำเร็จของบุคคลสำคัญของเราในวันนี้ ช่วงหน้าพี่ปั้นพิธีกรคนเดิมของเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ
ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในด้านอาชีพดนตรีได้คะ
มีเคล็ดลับที่ทำให้เก่งดนตรีมากขึ้นไหมคะ อยากไประดับโลกต้องทำยังไงบ้างคะ
ได้แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงมาจากไหนคะ
หาตัวเองเจอได้ยังไงครับว่ารักดนตรี
บุคคลสำคัญของเราในเทปนี้คือ ดร.ณรงค์ ปรางเจริญ คนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัล The Charles Ives Awards สาขาการประพันธ์ดนตรี จาก American Academy of Arts and Letters องค์กรที่มีชื่อเสียงด้านดนตรีและศิลปะที่มีประวัติศาสตร์ระดับโลกมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันเขายังเป็นคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลอีกด้วย อะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จมาได้ขนาดนี้ ไปพูดคุยกับเขากันค่ะ และตอนนี้เราก็เจออาจารย์ดร.ณรงค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทักอาจารย์ท่านในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ณรงค์
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปั้นค่ะจากรายการไทยสปิริตค่ะอาจารย์ที่เรานัดกันวันนี้ค่ะ อาจารย์ทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังดูเวทีอยู่ครับก็จะย้ายของเข้าครับ
อ๋อแบบนี้อาจารย์ว่างอยู่ไหมคะสะดวกให้หนูสัมภาษณ์เลยได้ไหมคะโอเคค่ะ
ได้ครับได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยก็ได้นะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
อาจารย์เกิดแล้วก็เติบโตที่จังหวัดอุตรดิตถ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จริงๆก็เกิดที่อำเภอเมือง
อืม
ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็เรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์นะจนถึงม.6
ค่ะ ป.6 ค่ะแล้ว
แล้วก็จากนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ส่งมาเรียนที่โรงเรียนหอวังที่กรุงเทพ
อาจารย์มีความฝันในวัยเด็กไหมคะพอจะจำได้ไหมคะ
คือจำได้ว่าไม่ได้ฝันว่าอยากเป็นนักดนตรีแน่ๆนะ
อืม
จริงๆที่มาสนิทกับดนตรีมากๆนะฮะเพราะว่าอยู่กรุงเทพนั่นแหละเพราะว่าพอเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วมันไม่มีกิจกรรมเลย
อืม
ก็พอเป็นแบบนี้เรื่อยๆเราก็รู้สึกเฮ้ยเราไม่ไหวอะเราต้องหาอะไรทำละ
อืม
นะฮะในที่สุดก็เลยมาจอยกับวงโยธวาทิต
ของโรงเรียน
ที่โรงเรียน ผมคิดว่าตอนขึ้นม.4 ม.5 เนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าผมอยากเรียนดนตรีเป็น
ค่ะ
วิชาหลักละ
เริ่มชอบแล้วก็หลงใหล
ไม่อยากแค่เล่นวงโยธวาทิตละอยากเรียนจริงๆจังๆละ
อืม ค่ะ
ก็ตั้งเป้าเลยว่าเดี๋ยวผมต้องเข้า
มหาลัย
มหาวิทยาลัยเราก็สอบเข้าที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ค่ะสาขาอะไรคะ
นะครับที่ประสานมิตรสาขาดนตรีในที่สุดก็เหมือนกับพอเราได้เรียนนะครับผมว่าคิดว่าด้วยความที่ถ้าเรารักกันนะ
อืม
พอไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อยๆต่อไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นพอเรียนจบ
ค่ะ
อาจารย์ที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยก็บอกว่าเอ้ยงั้นมาลองทำงานไหมอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ เขาก็เห็นแววจากการที่เราทำในสิ่งที่รักแล้วมันทำได้เต็มที่
ใช่ ใช่ใช่คือผมรู้สึกว่ามันดนตรีมันต่อเราไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปเรียนต่างประเทศเหมือนกันตอนไปเรียนปริญญาโทเงี้ยครับ
ค่ะ
อยู่ๆมันก็มาแล้วอยู่ๆเราไม่คิดว่าเราจะได้ไป
อืม
เราก็ได้ไป
อืม
แล้วก็พออยู่ไปเรื่อยๆเงี้ยฮะตอนจะจบปริญญาโทก็อาจารย์ที่สอนผมบอกว่า อ่ะลองสมัครเรียนปริญญาเอกไหมผมก็แบบลองก็ได้
อย่างตอนเรียนนะคะอาจารย์เรียนดนตรีเป็นด้านไหนแนวไหนบ้างคะ
เป็นเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องการสอนแล้วก็เราก็เล่นเปียโน
ค่ะ
เราก็แต่งเพลงน้อยครับแต่ว่าก็เริ่มแต่งแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอจบแล้วเนี่ยพอไปเรียนปริญญาโทก็จะเป็นด้านการประพันธ์เพลง
อืม ค่ะ อาจารย์ค่ะความยากในการเรียนดนตรีนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
คือทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายดนตรีมันเป็นเรื่องของทักษะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทำตอนนี้แล้วเราเห็นผลวันพรุ่งนี้
มันต้องค่อยๆบ่มเพาะ
มันอาจจะทำวันนี้ อีก1 เดือนอีก1 ปีดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่อยๆตกตะกอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่เราจะเห็นการพัฒนาของเขามันใช้เวลาถามว่ายากเยอะขนาดไหนเยอะขนาดที่น้องๆหลายคนแบบเลิก
เลิกเรียนเลิกเล่น
ใช่เลิกเพราะว่ามันกดดันเกินไปความยากมันก็คือแบบนั้นแหละน้อง
อืม
ต้องเรียนทฤษฎี
ค่ะ
เรียนประวัติศาสตร์เรียนอีกหลายเรื่องที่
แล้วก็เรียนปฏิบัติด้วย
ใช่ หลังจากเรียนจบเราก็ต้องตามหาความฝันคือผมอยากเป็น
ค่ะ อืม
composer ตอนนั้นเราได้เป็น composer จริงๆละ
composer นี่คือทำหน้าที่อะไรคะ
หมายถึงนักแต่งเพลง
นักแต่งเพลง
ครับใช่แล้วเราก็บินมีคอนเสิร์ตวงออเคสตราเล่นเพลงเราเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเราก็บินไปคอนเสิร์ตบางเดือนแบบอยู่บ้าน3
ค่ะ อืม
วัน
ค่ะ
ที่เหลือคือโรงแรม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 ตามเมืองต่างๆ
อืม ทัวร์
ใช่
ค่ะ
แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยฮะผมก็มาถึงจุดที่ผมเบื่อแล้ว
จะเลิกละ
ไม่เอาละแล้วจะเลิกนะครับก็เลยไปสอนอะไรเงี้ยครับซึ่งมันดีขึ้นนะ
อืม ค่ะ
หมายถึงว่ามันก็ปรับตอนนี้ผมรักการสอนมากเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการเป็นครูคน มันเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งอะ
ค่ะ
แล้ว in return เขาเปลี่ยนชีวิตเรา
อืม
มีน้องคนหนึ่งที่ผมสอนชื่อน้องสโลนนะครับอยู่ที่นู่นเขาอายุแบบ8
ค่ะ
ขวบอะแล้วมีอยู่วันหนึ่งอะที่ผมสอนน้องคนนี้นะ แล้วก็ ผมก็ร้องไห้อะในห้องสอน
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เพื่อนอีกคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเพื่อนคนนี้ถูกย้ายออกจากโรงพยาบาลไป hospice นะในระหว่างที่เราสอนนะ
อ๋อกำลังสอน
เรารู้เลยว่าถ้าไปอยู่ hospice แปลว่าไม่เกินอาทิตย์
ไม่ อ๋อ
ผมก็แบบเหมือนน้ำตาไหลนะน้องคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยร้องไห้ทำไมเนี่ย
อืม อืม
ผมก็บอกไม่ได้ร้องไห้เขาก็แบบ
ค่ะ
นี่เขาไม่โง่นะใช่เขาก็บอกเขาไม่โง่นะเห็นเขาเป็นเด็กเขาไม่ได้โง่นะ
ก็เห็นอยู่ อืม
เราก็อ๋อไม่มีอะไรหรอก it's okay นะเดี๋ยวงั้นเรียนต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ไปคุยสมุดสติกเกอร์ครับที่ผมเคยให้เขาว่า
ค่ะ ค่ะ
คุยคุยคุยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปดึงสติกเกอร์อันหนึ่งที่เป็นรูปหัวใจนะที่เราให้เขาวันวาเลนไทน์เอามาแปะที่เราแล้วก็บอกอ่ะ
มาให้ ค่ะ
เนี่ย you ได้ my heart แล้วเพราะฉะนั้น you ต้องรู้สึกดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งอันนั้นอ่ะผมก็บอกเขา oh my god แบบนี้เธอจะทำให้ฉันร้องไห้หนักขึ้นนะ
เก่ง
เพราะว่าแบบเราไม่คิดว่าการเป็นครูอ่ะมันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม เขาจะใช่ อืม
ไอ้ตรงนี้มันก็เปลี่ยนชีวิตเราเหมือนกันเพราะตอนนี้พอผมมาเป็นครูเองจริงๆแบบย้ายกลับมาประเทศไทยเนี่ย นักเรียนของผมผมเลี้ยงเขาเหมือนลูกทุกคน
อืมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์ชอบการเป็นครู จากที่อาจารย์เล่ามาก็คืออาจารย์ทำงานอยู่ที่อเมริกาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์กลับมาเป็นคณบดีที่ไทยได้ยังไงเหรอคะ
มีอาจารย์ดรสุกรีเจริญสุขนะครับซึ่งอาจารย์เป็นคณบดีของที่นี่มาก่อนแล้วก็ถึงช่วงนั้นอาจารย์ก็บอกว่าผมกำลังจะหมดวาระละกำลังจะเกษียณละ
ค่ะอืม อืม
ก็อยากได้ คุณเนี่ยมาช่วยในการสานต่อนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเองผมไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องทำ
ค่ะ อืม
ทำไมเราต้องกลับมาเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไป search ชื่อผมเป็นภาษาอังกฤษจริงๆจะเห็น หนังสือพิมพ์ New York Times LA Times Washington Post ซึ่งเรารู้สึกให้ด้านดนตรีอ่ะมันยังไม่มีใครไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราทำแบบนี้เราช่วยประเทศอยู่นะหลายๆคนก็บอกถ้าอย่างนั้นอ่ะทำไมไม่ลองกลับมาแล้วช่วยคนอื่นๆด้วยจะได้มีหลายๆคน
ค่ะ ทำได้ ค่ะ หลายๆคนที่ไปถึงจุดนั้นได้
ที่ไป ซึ่งอันนี้เราก็เลยตั้งโกเลยว่าเราจะ กลับมาแล้วเราจะช่วยพัฒนาแล้วก็สร้างเด็กยังไงให้เด็กไทยเนี่ยสามารถไปต่อได้นะครับ
อืม อืม มาพูดถึงเรื่องรางวัลที่อาจารย์เพิ่งได้รับมาดีกว่าค่ะอาจารย์เข้าไปประกวดได้ยังไงเหรอคะหรือเวทีนั้นเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์
Charles Ives Fellowship นะครับเป็นหนึ่งในรางวัลที่American Academy of Arts and Letters นะครับ ซึ่งหน่วยงานนี้ตั้งมาประมาณ 128 ปีแล้ว คือตั้งมายาวนานมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหน่วยงานที่เขาเรียกอะไร invest กับศิลปะทำไมผมรู้สึกตื่นเต้นนะและภูมิใจนะเพราะว่า
ค่ะอืม
ความยากของมันคือมันไม่ใช่ว่าใครก็แข่งได้
อืม
มันต้องมีโปรไฟล์
ค่ะอืม
แล้วก็เขา nominate เราเข้าไป คือเสนอชื่อเราเข้าไป
คือต้องมีคนเสนอชื่อเราถึงจะเข้าไปแข่งในเวทีนี้ได้
ใช่ครับ
หลังจากที่อาจารย์ชนะการประกวดชาวไอซ์แล้วอาจารย์ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
แล้วก็เขาเริ่มเห็น ranking ของเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มีคนเชิญให้ไปตัดสินประกวด
อืม
ที่ต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ในแง่ของความเปลี่ยนแปลงพวกนั้นนะมีอยู่เสมอ
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ความไม่เปลี่ยนแปลงของเราคือเราก็ต้องพยายามยังต้องมุ่งมั่นอยู่นะครับ เพราะว่า
อืม
ต้องอยากให้น้องๆทุกคนมองเห็นว่าเวลาการแข่งอ่ะมันคือช่วงชั่วคราวเท่านั้น
ค่ะ อืม
งั้นพอเราชนะสนามหนึ่งเราก็ต้องไปต่อไปต่อ คือการแข่งขันมันหยุด
อืม มันไม่ได้
มันจบไม่ได้ใช่
จบแค่นั้นอืมก็เวทีหนึ่งก็เป็นแค่จุดหนึ่งที่เราจะผ่านไปแล้วก็ไปต่อค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ดนตรีไม่ใช่มีแค่ความไพเราะ เพราะมันอาจเป็นทั้งความฝัน เป็นทั้งชีวิต และเป็นทั้งอนาคตของหลายคนค่ะ ช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่าอาจารย์ณรงค์จะมีเทคนิคในการแต่งเพลงแบบไหนให้เข้าถึงใจคนฟัง จนได้รับรางวัลระดับนี้ค่ะ เบรกที่ผ่านมาเราได้รับรู้ถึงเส้นทางระดับโลกของคนที่เกิดมาเพื่อดนตรีกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาฟังคำแนะนำของอาจารย์ที่มีต่อวงการดนตรี และการเรียนดนตรีของคนรุ่นต่อไปกันค่ะ อาจารย์เริ่มแต่งเพลงมาตั้งแต่ตอนปตรีนี่รวมแล้วเป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่แล้วคะอาจารย์
ผมว่าเกิน 20 ปีนะ
เกิน20 ปีแล้วแบบนี้อาจารย์ได้แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงมาจากไหนเหรอคะ
ใช่ ส่วนมากเนี่ยแรงบันดาลใจที่ใช้จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหลาย
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผ่นดินไหวสึนามิอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นพลังของจิตใจ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
เราสามารถคิดให้เราเป็นอะไรก็ได้เนาะถ้าเชื่อหลักการแบบนั้นแบบว่า
อืม The Secret
ใช่จิตใจมันค่อนข้างมีพลังมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีผลกระทบต่อจิตใจนะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบนี้
ค่ะ อืม
ผมก็จะใช้สองสิ่งนั้นแหละครับเป็นแรงบันดาลใจหลัก
อืม
ในการที่เราจะสร้างงาน
แบบนี้อาจารย์มีเทคนิคในการแต่งเพลงยังไงให้เข้าถึงใจคนหรือว่าทำให้เขาชอบแล้วก็ซื้องานเราคะ
คือผมค่อนข้างสนใจในแง่สไตล์ของตัวเองนะผมค่อนข้างสนใจเรื่องจิตวิทยาของมนุษย์ปกตินะครับอย่างแรกเลยครับคนไม่สนใจมาฟังเราพูดถ้าเรื่องที่เราพูดไม่เกี่ยวข้องกับเขา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคนไม่ชอบฟังคนอื่นบ่น
อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เพลงที่เราแต่งเนี่ยเราก็ต้องทำเพลงที่สื่อสารกับเขาได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยครับถ้าเพลงเราไม่สื่อสารและไม่ได้คุยกับใคร
อืม ค่ะ
แปลว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่ศิลปินของเราอะ
รู้เรื่องเทคนิคการแต่งเพลงไปแล้วค่ะอาจารย์อยากรู้เรื่องเทคนิคการสอนของอาจารย์บ้างค่ะอาจารย์มีเทคนิคการสอนยังไงบ้างคะ
คืออันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นที่ดุริยางคศิลป์เองเนี่ยเราพยายามทำแบบนั้น
อืม ค่ะ
ครูต้องเป็นตัวอย่างของนักเรียนเพราะฉะนั้น
อืม
ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานเนี่ยเราบอกครูว่าให้อยู่ต้องออกไปเล่นคอนเสิร์ต
อืมทำไมอะคะ
อยู่ต้องออกไปเล่นนะเพราะว่าไม่งั้นอยู่จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนไม่ได้เลยว่า
อืม
อยู่บอกนักเรียนว่าให้ต้องขยันในการซ้อมต้องเล่นคอนเสิร์ตเยอะๆตัวอยู่นั่งอยู่กับบ้านดูหนัง
ค่ะ อืมไม่ได้ออกไปทำให้เขาดู
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ต้องทำตัวอย่างให้เขานะครับ
อืมอืม
ก็อย่างเด็กนักเรียนผมอะ ทุกคนยังต้องส่งเพลงเข้าประกวด
ค่ะ
ซึ่งผมก็บอกว่าอย่างตอนที่เราชนะรางวัลนี้มาเงี้ยเด็กก็เห็นว่าอ๋อครูก็ยังส่งอยู่ครูก็ยังพยายามอยู่
อืมเราก็ส่ง อืม
เพราะฉะนั้นเขาอะยิ่งมีกำลังใจในการที่เขาจะต้องส่ง ใช่ไหมแล้วเขาจะมีความเชื่อมั่นว่าอ๋อถ้าเขาทำแบบนี้สักวันหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนครู
ค่ะ ค่ะเขาจะไปถึง ค่ะอาจารย์ตอนนี้อาจารย์มีโปรเจกต์ต่อไปหรือว่าเป้าหมายต่อไปในฐานะที่จะเป็นอาจารย์เองหรือว่าคณบดีบ้างไหมคะ
มี plan ครับที่อยากจะทำให้องค์กรเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นเป็นระดับ international มากขึ้น
ค่ะ อืม
ปีนี้เรากำลังจะสมัครเข้าเพื่อรับการประเมินผลจากสถาบัน
อืม
MUSIC
ค่ะ
ในระดับปริญญาเอกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราผ่านการประเมินครั้งนี้แปลว่าเราจะเป็นสถาบันแรกในเอเชียที่ได้รับการประเมินครบทุกหลักสูตรตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนปริญญาเอกนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันนี้จะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ อืม
สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการศึกษาไทยว่า
ค่ะ อืม
เรียนที่เรากับเรียนที่ยุโรปก็จะมีคุณค่าทางดีกรีเท่าๆกันแล้วก็ปีนี้เราสมัครจังหวัดนครปฐมเป็น Creative City of Music
อืม ค่ะ ค่ะ
ของ UNESCO นะครับ ซึ่งถ้าเราผ่านการคัดเลือกในรอบนี้ก็คือเราจะเป็น
อืม ค่ะ
City of Music จริงๆ สิ่งที่เราฝันก็คืออยากให้ ชาวบ้านนครปฐมเนี่ยครับ ได้รับประโยชน์
อืม
จากการที่ดนตรีเข้าไปช่วยเขาตอนนี้เราก็ทำเป็นกิจกรรมแบบส่งเสริมดนตรีผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
เอาดนตรีเข้าไป
อืม
เอาดนตรีบำบัดเข้าไป
อืม
วัดคลื่นไฟฟ้าสมองของน้องๆ
ค่ะ
ว่าฟังเพลงแล้ว
แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันยังไงคลื่นเบต้าอัลฟาต่างกันยังไง อันไหน
ค่ะ
relax อันไหนไม่ relax แบบนี้ซึ่งผมคิดว่าถ้าทำต่อเนื่องครับมันจะช่วยพัฒนาน้องๆ
อืม
เพราะดนตรีเป็นเรื่องที่เข้าไปแล้วสามารถไปแทรกซึมกับเรื่องต่างๆ
ค่ะ
ได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
skill ทั้งหลายการเข้าใจคนอื่น
ค่ะ
empathy เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
อืม
ดนตรีมันเข้าไปทำให้เขา
ค่ะ
เรียนรู้เรื่องเหล่านั้นได้ดีขึ้น เราก็เลยคิดว่าอันเนี้ยถ้าเราได้ City of Music มาเนี่ยครับ
ค่ะ
เราจะมุ่งเน้นเรื่องการทำแบบนี้แล้วก็ พัฒนาเด็กๆให้มีคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับนักศึกษาที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ
จริงๆอ่ะอยากให้น้องถามตัวเองเลยว่าดนตรีคือสิ่งที่เรารักจริงหรือเปล่า
ว้าว
คือผมคิดว่าคนที่เป็นศิลปินจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าคุณจะต้องขับแท็กซี่ตอนกลางวัน
ค่ะ อืม อืม
เพื่อที่คุณจะมาแต่งเพลงตอนกลางคืนแล้วผลิตผลงานออกไปเนี่ยคุณก็ต้องทำนะเมื่อก่อนคือชีวิตผมไม่ได้สบายนะครับคือตอนอยู่อเมริกา
ทำผลงาน ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ทำงานร้านอาหาร เราไปเป็น
ค่ะ
host ที่ร้านอาหารจีน
อืม
ทำในครัวร้านอาหารไทย แต่ว่าเราไม่เคยหยุดแข่ง เราไม่เคยหยุดแต่งเพลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ผมถึงบอกว่าในท้ายที่สุดนะไอ้สิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เรารักเนี่ย
ค่ะ
มันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็การเลือกเป็นศิลปินคือมันต้องใช้ทั้งชีวิตอะ
อืม อืม
ยิ่งเป็น composer เนี่ยนะครับมันคือ lifelong process เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้ว่าเราประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วเพลงของเรายังอยู่
ยังได้
เราวัดประสบความสำเร็จเมื่อต่อเมื่อเราอยู่ในหน้าของประวัติศาสตร์
อาจารย์คะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ทำงานในวงการดนตรีแวดวงดนตรีอยู่แล้วอยากจะทำในวงการนี้ให้มันยาวอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
คือสังเกตว่าคนเราอะ subscribe Netflix ได้นะ
ค่ะ อืม
subscribe แบบ Apple Music Spotify ได้ แต่พอเป็นเพลงไทยปุ๊บคุณรู้สึกว่าไม่อยาก
อืม
มันต้องฟรีอะ
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าถ้าเราอยู่ในวงการเราน่าจะต้องช่วยกันปรับไม่ได้เพื่อให้เรารวยขึ้น
ต้องค่อยๆปรับ
แต่ว่า
ค่ะ
สังคมควรจะต้องเข้าใจ responsibility ของแต่ละคน
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือเพลงแบบไหนก็แล้วแต่แต่เราเป็นศิลปินเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ เพราะผมว่าถ้าทำแบบนั้นอ่ะคือตอนนี้เราไม่ได้สนใจเรื่อง audience เลย
ค่ะ
เราอยากทำงานแล้วเราอยากได้เงิน
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่สร้าง
อืม
audience ที่มีคุณภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
ในท้ายที่สุดเนี่ยครับมันจะไม่ใช่มันจะไม่มีคนที่มาเสพงานของเราจริงๆเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่
เราจะอยู่ไม่ได้ สนับสนุน
ทุกคนต้องช่วยอะครับ
อาจารย์คะแล้วอาจารย์มีมุมมองเกี่ยวกับวงการดนตรีในอนาคตยังไงบ้างคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างพอจะมีไอเดียบ้างไหมคะ
คือจริงๆผมคิดว่าวงการมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ดูในแง่ของ entertainment ก่อน
ค่ะ
ไม่ว่าตลาดหุ้นพังกี่รอบ แม้กระทั่งโควิดนะ ยังไม่สามารถหยุดการเจริญเติบโตของ entertainment ได้เลย
อืม
สังเกตว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆครับ ถึงโรงหนังปิดไปอ่ะปรากฏออนไลน์แพลตฟอร์มโตขึ้น ถ้าดูยอดรวมของ GDP ของรายได้ จะเห็นว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆ มันไม่เคยลดลง ตอนนี้ AI แต่งเพลงได้แล้ว AI เขียนหนังสือได้เองแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
AI เริ่มพยายามทำความเข้าใจเรามากขึ้น ถามว่าเราแต่งเพลงสู้ AI ได้ไหมผมบอกเลยว่ายาก
อื
คนก็บอกเฮ้ยเราอยู่ใน
เราเป็นมนุษย์
creative economy เราอยู่ในด้าน creative
ค่ะ
ไม่มีทางที่คอมพิวเตอร์จะเก่งกว่าเรานะ
อืม
ผมก็บอกเขาไม่ได้เก่งกว่าเรานะเขารู้เรื่องข้อมูลต่างหากเช่นเขารู้ว่า โน้ตตัวนี้อยู่ใต้คอร์ดนี้
อ่า
คนชอบหรือไม่ชอบ
รู้สถิติว่าแบบ
ใช่ดูจากอะไรดูจาก
คนชอบอะไรไม่ชอบ
การฟังดูจากดาวน์โหลดใช่ไหมดูจาก
อืม
Big Data ที่เขามีเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทำร่วมกับเขา
อืม ค่ะ อืม
ในแง่ Creative เราควรจะต้องใส่เข้าไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยคุณทำตาม formula นี้นะคนชอบจำนวนเท่านี้เปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
งั้นคุณลองปรับ2โน้ตนี้
อืม
เปลี่ยน formula ใหม่คนชอบเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอเราทำงานร่วมกันกับเขาแบบนี้ครับ
อ่าก็เป็นสถิติใหม่ ค่ะ
ในท้ายที่สุดในแง่วงการดนตรีมันจะค่อยๆโต
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็อยากให้ในวงการไทยอะครับเตรียมความพร้อมแล้วก็รู้ว่าอนาคตเราจะต้องไปยังไง
ค่อยๆพัฒนา อืม ใช่ค่ะก็ไม่ปิดกั้นความคิดตัวเองแล้วก็มองในมุมใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วก็ให้พลังบวกกับทุกคนค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาเล่าถึงประสบการณ์นะคะแล้วก็สร้าง inspiration ให้กับทางปั้นแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านฟังค่ะขอบคุณนะคะ สำหรับเทปต่อไปค่ะปั้นจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ เราบอกว่าเราอยากเป็น leader
อืม
in music education นะ in the world ทุกคนก็จะแบบโอ้ยคุณจะไปนำโลกอะไรคุณจะเนี่ยแค่ประเทศเราเอาให้ดีก่อนนะผมก็บอกแต่ว่าเราต้องฝันนะ
ค่ะ อืม อืม เราต้องตั้งเป้าไว้ก่อน
ใช่ ผมก็บอกเราต้องฝันไม่งั้นเราไม่รู้หรอกแต่เราก็ฝันแล้วพอตอนนี้ผมคิดว่าคนเริ่มเห็น
ว่าจะไปทางไหน อืม
ว่าไอ้ที่เราฝันเนี่ย
มันมีแนวทางที่จะไป
มันมีแนวทางที่มันจะไปแล้วเราก็ทำมันตลอดคือเราไม่ได้ฝันแล้วเรา
ค่ะ อืม
นั่งอยู่เฉยๆนะเราฝันแล้วเราก็ค่อยๆทำ
ค่ะ เราลงมือทำด้วย